ก็เหมือนนักธุรกิจผู้ชายนะโทรศัพท์ไปบ้านฮัลโหลนี่คุณผู้ชายพูดนะคนใช้รับ หนูเด็กรับใช้ไงล่ะคะที่อยู่กับคุณมาเป็นเวลายี่สิบปีไอ้คุณผู้ชายก็ถามบอกอ้าว แล้วเมียฉันไปไหน คนใช้ร้องไห้เลย <laughs> เมียคุณผู้ชายกำลังเล่นชูอยู่กับคนขับรถ ไอ้นี่มันยั่วมันกล้าทำกับกูอย่างนั้นเหรอมึงไปเอาปืนใต้หมอนกูมายิงแม่งให้ตายทั้งคู่เลยคนใช้ก็ค่ะค่ะรอเดี๋ยวไปหยิบปืนใต้หมอนมาถึงมายิงยิงเมียเจ้าของบ้านตูมตูมยิงชู้คนขับรถตูมตูม คุณผู้ชายขาหนูยิงเขาตายทั้งคู่แล้วค่ะแล้วศพจะเอาไว้ไหนคะคุณผู้ชายบอกมึงเอาไปทิ้งไว้สระน้ำหน้าบ้านเลย เดี๋ยวกูกลับไปกูจัดการเองคนใช้บอก <laughs> บ้านเราไม่มีสระน้ำนี่คะไอ้นี่บอกอ๋อขอโทษต่อผิด อีเหี้ยนั่นยิงตายทั้งบ้านเลย
เจ้าเรือกันจงตัวเรือเรือกันจงตัวตะกองเรือกันจงตัวเรือกันจงตัวไอ้ ไอ้ ไม่ไอ้วัวดอ ไอ้ ผู้กองไม่บอดี้มันนั่งบนแดงเปล ไอ้ย มันไม่ได้อยู่ในบทนะครับผู้กองนะ มึงเล่นแบบนี้นะผู้กอง ไม่เบอร์ดี้ ไม่เบอร์ดี้มึงเล่นแบบนี้มึงเล่นกับยาไวเกอร์แบบนี้นะ
บายเบิ่งพุงเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังต่อหยังที่มึงสแตกในวันนี้ อยู่ในท้องบ่มีหยังมีแต่ขี้มึงสิบ่อ้วนได้จังได้
มันมักหีแห้งมันห่วงให้มันบ่ห่วงแม่เด้มันมักหีแห้งบักอันนี้ เออ แม่เป็นผู้ออกมันมามันบ่หักนะเว้ยเนาะบักนี่ที่หีเป็นไง
บักได้นี่
ฮะ บ่แม่นบักนี่เด้อ
พี่จิ๊บถามหน่อย พี่รักเมียพี่ไหม
รักมาก
เฮ้ย แล้วถ้าวันหนึ่งเมียพี่ตายพี่จะทำไงเนี่ย
พี่ก็บวชให้มันเลยเด็
เฮ้ย รักเมียมากถึงขนาดบวชอุทิศให้เมียเลยเหรอ
เปล่า กูบนไว้
อุ้ย
ไหวไหวไหวบ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อ
เอานี่ กินซะ มื้อหน้าอยากหยังก็บอก ลาบงัวขัวไก่ต้มปลาข้อใหญ่ก็บอก กูสิได้ไปเที่ยวฮ่องกงก็ญ้อนมึงนี่ล่ะ กูเลยงึด เอาเกิบ เอาไป แม่นเบิด กูไปซื้อใหม่ดอก
อาการของหมาค่ะ เมาสาโทค่ะพี่น้องเอามาบังรู้ละ เมาสาโทคนไปลากินสาโทเพิ่นแอบไปกินขี่สาโทพันเมาแบบที่นี่ โอ้ตายตาย พ่อพับอีหลีผัว โอ้ยหามึงไง โอ้ยที่หลังแม่บอกเราว่าอย่ากินหลายลูกบังแน่สู
กินแต่ปีเก่าหอดปีใหม่
ไอสัตว์ ตอนแรกกูคิดว่ากูเป็นคนน่ารัก กูลองไปส่องกระจกดู เอ้า ไอ้เหี้ย หน้าด้าน
วันไหนกูสวยขึ้นมากูจะล่อซี่แม่งให้หมดเลย เดาเงียบๆเดาเดาเงียบๆว่าซา
แจ้งมาพอดีวันนี้
มาครับ ยาริสครับ
มาแล้วครับอาริสยาริสยาริสบรรทุกของหนักครับ ถ่าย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 กดกดแม่
กดแล้ว
ยาริสก็แล้วของหนักครับโอ้โห
คุณยาริส
ยาริสครับ